สวัสดีครับ FC หมวดชายสุขุสุขคนครับ วันนี้หมวดชาย สิพาพี่น้องมาดำน้ำยิงปลาครับหลังจากที่ห่างหายไปโดน ครับหลายเดือนครับ บ่ได้ลงจักเทือเลยครับ วันนี้สิลองเบิ่งครับจักสิหมานหรือบ่หมานครับ จะถ่าไปลุ้นนำกันครับ กันบ่หมานกับชมบรรยากาศใต้น้ำ อย่างเดียวครับวันนี้ เอา เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ พี่น้อง ยิงปลากระสงครับ ปิดครับก่อน ยิงปลาบ่ทันได้เปิดกล้องครับ นี่ครับ ได้ปลากระสงมาตัวหนึ่งครับ นี่ เห็นบ่ครับ ตัวใหญ่อยู่ บ่ทันได้เปิดกล้อง เปิดบ่ทัน เดี๋ยวก็อยากเก็บก่อนเด้อ